ไปไหนอะฟ้าใสอะ หนีเที่ยวเหรอ สวัสดีค่ะทีมมาแล้วเหรอ นี่นอนกลางวันหรือเปล่าลูก นี่นอนกลางวันหรือเปล่าครับ อ่อนครับน่ารักมาก เป็นไงแม่เธอ สาวตูนบ่นใหญ่เลยลูกสองคน <laughs> นี่แหละปัญหาโลกแตกนั่นแหละ เห็นใจทุกคนแหละ
Newton อาบน้ำแล้ว
ก็ Newton ไม่ได้นอนครับโอเค Newton ไม่ได้นอนกลางวันอีกแล้วแล้วทำอะไรอยู่ล่ะ Newton ทำตู้แบ่งปันความสุขเหรอ ว่าไงเนวา เอาละค่ะ โอเชียนไปไหนโอเชียนต้นน้ำยังไม่เห็นมาเลย พีทตอนนี้ แล้ววันนี้ขายมังคุดหรือเปล่าลูก อ้าวข้าวหอมมาแล้วข้าวหอมมากลางวันหรือเปล่าลูกวันนี้ นอนกลางวันหรือเปล่าคะ พอใจไปไหนเนี่ย กิ่งก็ไม่เห็นหน้าเลยพักนี้กิ่งอ่ะ อ๋อนอนค่ะน่ารักมากเลยนั่นน่ะสิทำไมว่าหน้าตาสดใสจังเลยอ๋อนอนกลางวันนี่เอง เอาละค่ะเด็กๆค่ะ วันนี้ จะเล่านิทานให้ฟัง ใช่ไหม เตรียมหมอนไว้เลยนะเดี๋ยวหลับ เนาะเตรียมหมอนได้เลยแต่วันเนี้ย แม่ Newton ไม่หลับแน่เพราะวันนี้แม่ Newton โชคดีละได้ลาภละเลขท้าย2ตัว ขอแสดงความดีใจด้วยนะคะ เอาละค่ะเด็กๆคะดูแผนงานของเรากันเลยนะคะ ดูแผนงานของเรากันเลย มาเลยนะคะ อันแรกเลยนะคะ เกมแรกเลย นักเรียนดูรูปข้างบนก่อนมันจะมีรูป นะคะขาวดำมีตารางเยอะแยะหมดเลย แล้วรูปข้างบนเนี้ยค่ะมันเหมือนรูปข้างล่างรูปไหน มันมีเส้นแบ่งกลางเห็นไหมคะมันมีเส้นแบ่งกลางอยู่ใช่ไหม แล้วรูปข้างล่างเนี้ยค่ะที่มันเหมือนข้างบนหาเจอหรือยังคะ ไหนใครหาเจอแล้ว เจอแล้วลากเส้นโยงมาเลย ใครเจอแล้วบอกหน่อยสิ เจอหรือยังคะรูปที่เหมือนข้างบนกับข้างล่างเหมือนกัน เด็กๆลากเส้นโยงมาเลยค่ะ มีใครเจอหรือยังคะเจอแล้วครับลองนึกลากเลยค่ะ ทีม3ลากดูสิคะ ไหนลองลากดูสิคะเจอไหมโอเชียนเจอไหม Newton เจอไหม ภาพข้างบนกับข้างล่างที่เหมือนกัน เธอเจอแล้วใช่ไหม เร็วใครยังไม่เจอข้าวหอมเจอยังลูก เจอแล้วมีคุณเจอยัง เบนเจอแล้วนะเนวาเจอหรือยังลูก มันมีหลายรูปเลยเจอแล้วใช่ไหมข้าวหอมเนวาเจอยังลูกต้นน้ำ Newton เจอยังลูก ข้างบนกับข้างล่างเหมือนกันนะ มันมีหลายรูปนะคะนักเรียนโยงเส้นทุกรูปที่เหมือนกัน ดูดีๆนะคะบางทีมันมี เนี่ย ข้างๆมันอาจจะไม่เหมือนกันอะไรเงี้ยดูให้ดีๆนะเอาที่เหมือนกันนะคะ ทำได้ไหมคะ ทำได้ไหมคะ ทำได้ไหมคะตกลง ไม่ตอบ ทำได้นะโอเค ปั๊บไม่เห็นหน้าปั๊บหลายวันแล้วเนี่ยไปไหนมาปั๊บ เอาละค่ะได้นะคะโอเคเอาดินสอโยงเส้นให้ครูอังนะคะเอาดินสอโยงเส้นนะคะภาพที่เหมือนกันภาพข้างบนกับข้างล่างที่มันเหมือนกันนะคะน้ำดินมาแล้วดีๆมาแล้ว ทำได้นะดีๆนะ ภาพข้างบนข้างล่างเหมือนกันเอาดินสอลากเส้นเวลาลากเส้น ลากให้มันเข้มๆหน่อยน้ำดินลากเบาคุณครูอังมองไม่เห็นนะคะครูอังมองไม่เห็นเนี่ยน้ำดินลากให้เข้มขึ้นหน่อยนึงแล้วก็ลากแค่เส้นเดียวอย่าลากซ้ำหลายเส้นนะคะอย่าลากซ้ำหลายเส้น ลากแค่เส้นเดียวพอนะคะ เอาละค่ะดีมากเลยอ่ะโอเคผ่านแล้วหน้านี้เอาหน้าต่อไป ดูหน้าที่สอง โอ้คิดถึงครูอังก็คิดถึงปั๊บปั๊บเลี้ยงน้องน่ารักมากเลย ช่วยงานดีมากเลย น้องผู้หญิงผู้ชายเนี่ย ได้น้องผู้หญิงผู้ชายคะ
ไม่รู้
ดีใจด้วยนะ
เมื่อกี้ก็ให้ปลั๊กไฟไง
น้องจะอ้วนเหมือนพี่หรือเปล่านะ น้องผู้ชายครับตั้งชื่อยังเอาอะไรอ่ะ น้องปั๊บพี่ปั๊บน้องปุ๊บ
ของชาร์ปนุกไม่ได้ไปเอามานะชาร์ปอ่ะ
ชื่อพี่ปุ๊บน้องปั๊บหรือเปล่า น้องชื่ออะไรครับผม
นุกได้แต่
น้องปีปีอ๋อน้องปีปี
รีโมท ของชาร์ป
รีโมท
โอ
อืม้
ผู้ชายชื่อน้องปีปี
แต่ทีนี้อีกอันหนึง LG ยังไง
แล้ววันจะเรียกเป็นน้องดีๆนะ
กลับไปเอา
นักเรียนดูแผ่นนี้กันนะคะ
เดี๋ยวกลับไปเอาปลั๊กไฟจ่ายตังค์ก่อน
เปิดหรือยังเจอหรือยังคะ นักเรียนดูเส้นสีขาวช่องสีขาว
ที่มันซื้อ 950 ที่มันกันฟ้า
มันหายไปเห็นไหมคะช่องสีขาวเนี่ยมันหายไปสีดำมีละ เอาอะไรมาเติมในช่องสีขาวเนี่ยที่มันเติมแล้วพอดีกันเลย เอาอันไหนไปเติมดูอันนี้มันหายไปสองช่องเห็นไหม มันอยู่ที่ไหนเนี่ย ดูซิดูซิ มันมีสีดำอยู่ทางด้านนี้เห็นไหมคะแต่ตรงนี้สีขาวหาย อันนี้หายไปสามช่อง มันคือรูปไหน มีใครเจอแล้วรูปที่หนึ่งที่สองที่สามไหนบอกคุณครูสิคะ ตกลงมันเป็นรูปไหนคะหนึ่งสองสาม รูปไหนคะ บอกหน่อยค่ะ ข้อหนึ่ง รูปไหนคะ รูปที่สองเพื่อนบอกที่สอง คนอื่นว่ารูปไหนคะ
ก็ยังมีอยู่มีนะ
น้ำลินบอกรูปที่2เบนบอกรูปที่2ปั๊บบอกรูปที่2ทีม13บอกรูปที่2 Newton รูปไหน เอล Newton กับโอเชียน ดีๆก็2ใช่ไหมดูแล้วดีนะ ลองเฉลยดูนะคะเด็กๆดูนะคะ มันหายไปเห็นไหมคะตรงนี้ข้างหลัง2อันเพื่อนบอกรูปที่2อันนี้ข้างหลัง2อันไม่ลองนับดูช่องสิ2ช่อง ข้างหน้าหายไป1 2 3ช่อง นักเรียนนับที่2ให้1 2 3ตรงไหม ข้างล่างลงมา1 2 3 4ลองนับดูสิ1 2 3 4ถูกไม่ถูกคะตกลง ถูกไม่ถูกคะ ถูกไม่ถูกคะ ถูกไหม ถูกไหม ถูกไหมคะ ถ้าถูกตบมือด้วยค่ะ ตกลงถูกไหมโอเชียน เงียบเสียง ไม่แน่ใจ โอเคนะคะเพราะฉะนั้นข้อที่2ละคราวนี้ดู เด็กๆดูข้อสุดท้าย มันมีสีดำเห็นไหมคะแล้วก็มีสีขาวตรงนี้2ที่ เรียน ดูนะสีขาว2ที่ ดูซิมันเหมือนรูปไหน รูปที่1ที่2ที่3ได้คำตอบหรือยัง ได้คำตอบหรือยังดูในแผนงานตัวเองได้คำตอบหรือยัง มีคำตอบแล้ว ทีม13บอกว่ารูปที่3คนอื่นว่ารูปไหนคะ เบนบอกรูปที่3น้ำลินบอกรูปที่3ดูซิใช่ไหม เรามาดู อันนี้หายไป 4ช่อง 1 2 3 4ถูกไหมคะ
มาตะกี้ไปตลาดหมอสารโรดป่ะ นะ
ดูสิอันนี้ก็หาย 1 2อันนี้ก็4ช่องอันนี้ก็4ช่อง
ล่างเนี่ย
อันนี้ก็4ช่องนะเหมือนกันเลยเนาะข้างบนเนี่ยแล้วดูข้างล่างสิ ข้างล่างกี่ช่องคะที่หาย ข้างล่างหายกี่ช่องคะ ข้างล่างหายกี่ช่องคะ เจคิดชากอะไรในคิดโชคือใครเอ่ย แม็ก PCK คือใครเอ่ย คือใครเอ่ยช่วยแจ้งครูอังด้วยค่ะ ข้างล่างคือ2ช่อง ใช่ไหมคะ นะคะข้างล่างคือ2ช่องเห็นไหมคะหาย2ช่อง อันนี้1 2 3ไม่ถูกแล้วเห็นไหมสีขาวมันแค่2ช่องอันนี้3ช่อง อันนี้กี่ช่องคะ1ช่อง อันนี้2ช่องเห็นไหมคะ ถูกไหมไม่ถูกอีกแล้วอันนี้กี่ช่องคะลองนับดูสิคะ กี่ช่องคะ1 2กี่ช่องคะ2ช่อง ตรงกันไหมคะ ถูกไหมคะ ถูกไหมคะเด็กๆคะ ถูกไหมคะ ดีๆก็2ช่องถูกไหมคะ ถูกใช่ไหมคะปรบมือตัวเองด้วยค่ะโอเคเก่งมาก คราวนี้วันนี้การบ้านมี2หน้าทำเสร็จแล้วเขียนชื่อเล่นให้ครูอังด้วยนะคะจะได้รู้ว่าเป็นของใครนะคะ กากบาทให้มันใหญ่ๆหน่อยนะคะให้มองเห็นชัดเจนด้วยนะคะกากบาทให้ใหญ่ๆด้วยนะคะ วันนี้อย่าลืมทำการบ้าน2แผ่นนี้ด้วยนะคะ เอาล่ะ ต่อไป ทำอะไรดีอะ ทำอะไรดีอะ เด็กๆมองทำอะไรดีอะ ทำอะไรดีเอ่ย ฟังเด็กร้องเพลงชาติดีไหม หรือร้องเพลงจับปูดำขยำปูนาดีไหม ฮะ ฟังใครดีอะ ทำอะไรกันดีเอ่ย เลยจะให้ทำอะไรดีอะ ท่องกันก่อนอย่างนั้น ทำอะไรดีล่ะ บอกว่าเอานิทานเพื่อนบอกว่าเอานิทานใช่ไหมคะโอเคได้เลยค่ะเอานิทาน ครูอังเตรียมนิทานมาแล้วเด็กๆเตรียมหมอนมาหรือเปล่าจะได้นอนเลยเล่านิทานจบก็หลับเลยโอเคไหมเตรียมหมอนหรือยัง เตรียมหมอนพร้อมนอนหรือยัง เธอเอานิทานใช่ไหมพีมเอานิทานใช่ไหมคะ เอาละค่ะ เรามาฟังนิทานกันวันนี้ครูอังนิทานมาเรื่องหนึ่ง เรื่องนี้ชื่อว่าเรื่องอะไรอ่านว่าอะไรคะคำนี้ค่ะ มองเห็นไหมเนี่ย